สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC วันนี้วันแม่นะคะ จะพาสาวอุ่มไปไหว้แม่ ด้วยดอกมะลิ อุ้ยอยากไปแล้วคุณ ไป ให้พ่ออุดพาไปไหว้แม่ วันนี้เป็นวันแม่นะคะ
สวัสดีครับแม่แม่ FC ทุกท่าน
ไปไหว้แม่น้ำกัน
ไหวแม่ก่อนแม่ผ้าใส
แม่ฟ้าใส อันนี้เป็นวันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกๆ สาวอุ้มบุญ พ่ออุ๊ดจะพาไปไหว้แม่ คือได้กันย้อนแม่ ว่า แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่ลัง
ลุง
เมื่อยังนอนเป
เย็บ มา
แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเป ไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ ถนอม แม่ฝ่ายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ
มาลง
เติบโตเล็กจนใหญ่
มาลง
นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นา เพราะค่าน้ำนม
เออ
ควรคิดพินิจให้ดี
มา
ค่าน้ำนมแม่นี้
มาพี่
จะมีอะไร
มาพี่ ไปพี่
เหมาะสม โอว่าแม่จ๋า
มาเก็บ บน
ลูกคิดถึงค่าน้ำนม
บน บน
เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนม
เห็นนะ ลุก
ให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้
นั่งลง
ลูกฝัน แต่เบื้องหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน
เก็บลุงมัน
บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น
เก็บไหม เก็บ
หยดหนึ่งน้ำนมจินทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่เออ
เก็บ
สาวอุ้มบุญนะคะ เอาดอกไม้มาไหว้แม่
มาแม่
วันนี้เป็นวันแม่นะคะ
เก็บเอาเก็บ เก็บ ลุง
ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง แม่ของน้องอุ้มบุญ
ลุง
และก็แม่แม่ ทุกๆท่าน <laughs>
แรก
เอาดอกไม้มาใส่หัวลูกเว้าง่ายๆอย่าดื้ออย่ามึนเด้
ง่ายเด้อ
อ เว้าเป็นลูกที่ดีข
เออ
องแม่ เพลงแม่ค่ายอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่า
นะ
ก็อยากลองค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่เนาะค่ะ เอาผลไม้มาลาเนี่ยเอากล้วยมาให้กินน้ำกันกับแม่มึง
กล้วยมากกล้วยมาก กะยกมา
ไหว้แม่แต่เช้าค่ะมื้อนี้ วันนี้วันแม่ เอา กินน้ำกัน
แม่เพิ่นเอาใส่หัวให้ลูกขึ้น
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะคะวันนี้ เฮาสิย่าง
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่เลี้ยงแม่
แม่ไฟ
<laughs> สาวอุ้มกับแม่ฟ้าใสสิกินเป็นบ่ นี่นะคะ คือเบาอันถาดมาน้ำลาเอาเก้าอี้มาอีกอันนึงมาวางตัวนั้นพอสิ บ่เป็นหยังดอกบ่จับดอกบ่กล้าจับดอก
เอานี่เขา เฮ็ดไปแล้วครับ
เฮ็ดไว้แล้วให้สาวอุ้มซิมเบิ่ง
อ่ะ เฮ็ดไปแล้ว
<laughs> อันนึงเจ้าพนักกิจ <laughs> ดำปือของพ่อใหญ่อูดเจ้าพนักกิจ
เอา
เขาเกียบ เอาให้สาวอุ้มซิมเบิ่ง
ไปพุ่นไป
อยู่นี่ละกินอยู่นี่ละบ่ไปดอก โอ้ยเหลี่ยมแดด
แม่กินน้ำเบิ้ง
น้องไปมาทางพี่เหลี่ยมแดดแม่นี่ไปทางพุ่นไปโซนพุ่นไปโซนพุ่นพุ่นค่ะแม่ก็กินอยู่ เดี๋ยวใส่พ่ออูดย่างให้เบิ่ง ฝีมือการย่าง
เดี๋ยวก็แซ่บย่างอะไรก็แซ่บ เอา ถัดมา
พี่น่ะลามันไม่ทางพี่ทางพี่ทางพี่อ้อมมาพี่ เอาให้แม่ซิมเบิ่งให้แม่ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งกินเป็นบ่
หาหมูบ่เนี่ยแม่เนาะ
<laughs> โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
เจ้านี่ผู้ใดกิน
<laughs> เอาให้อุ้มก็ได้
เอาที่ย่างเป็นบ่นี่
เอา ให้พ่อใหญ่อูดเป็นคนย่างเขาว่าฝีมือเขาดี
แซ่บบ่
ลงไปแล้วอันนึงดำปือ
หยุด
บอกเก้าอี้อีกอันมาวาง แม่บอกว่าเอาเก้าอี้ออกมาวางอีกอันหนึ่ง ก็สิบ่ใครเก่งคืออันพ่อค้าเพิ่นปานใด
ผมก็ติดเป็นยุบๆไปสิ
เจ้าบ่โอ้ยก็เจ้าไปติดจังสันเนาะข่อยบอกว่าให้พลิกหน้าพลิกหลัง มันจะค่อยสิบ่ติดแต่จังสันมันก็ติดไม่หีบตัว
ติดดอก
ปีนซ้ายปีนขวามันจะค่อยบ่ติดจังสันน่ะ
เคาะไปเรื่อย เพราะมันแตก
สิเป็นข้าวเกรียบบ่ดอกพี่น้องเอ้ย
ให้เป็น ใบหูสร้าง เป็นใบหูสร้าง โอ้เขาต้องเคาะ เขาตบเอาตัวนี้
ตบก็สิมุนหมดนั่นตัวเนาะ
ไป บ่มน เออคือแล้วเคาะเอา
ไหม
ด้วย
นั่น โอ้ย เขาพลิกใส่พลิกขวาปิ่นใส่ปิ่นขวาซั่นดอกเออแต่นั่นไหม้หมด โอ้ย แต่ได้กินบ่
โอ้ไม่ละครั้งนึง
เยี่ยม จะมากิน
เอาไปเอา พอเหรอ
บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยคนนี่บ่ได้กินแท้
แล้วพวก
ไหม้หมดล่ะ
มันน่ากินเลยน่ะ
คิดดอก
โอ้คือแบบไหนเด้อ
วันนี้มาห้องให้พ่อเนี่ย
ปิ้นซ้ายปิ้นขวาซั่นตัวจะบ่เคยเห็นเขาเฮ็ดขายติ
กินหมดเหรอ
อันนี้มันคืออ่อน
บ่ทันแข็งบ่ทันเซาร้อนก็บ่แข็ง
เอามาว่างไงพ่อนิ้วไม่แน่ว่าง
หาแนวมาวางให้พ่อก่อนละ พุ่นเก้าอี้พุ่น นั่นเก้าอี้ตั้งๆนั่น สีเขียวสีเขียวทั้งพี่
ต้อง ต้อง
เออ บ่ต้องไปในเขา อย่าไปอย่าไปถอยออกมา
พาออกมาไปยังป่ายเข้าไปเอาดึงออกมา ดึงออกมา เออเดี๋ยวแม่
ถอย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  โอ้ยดุดไปยังนั่น
ห่างพอดี
เออเออเอาเอาเอามีหม่องออกได้บ่ โอ้ยเขาไปทางใดก็ไปนะเขา นั่งท่าบ่เนาะนั่งน้ำพ่ออุ่นน่ะนะจังสิได้กินเออ
ด้วย
จะได้กินบ่ดอกพี่น้องเอ้ย
เอาไปยังดักกัน เฮ้ย โอ้ย คือเป็นอะไร
ก็ติดนั่นตัว มันอ่อนเด้ บ่คือดอก
พอขาดว่าเป็น งาน
ไม่แล้ววะ ไม่
แข้งขางได้บ่เนาะ ในขางบ่สูงมันก็แข็ง
เยี่ยวหลุดเพียง
<laughs> โอ้ย
เกียร์เลย เกียร์เลย
ไหม้หมดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอก ดำปื้ออยู่เจ้าพนักกิจ
เฮ็ดยากบ่ได้กินดอกเด้อ
เจ้าพนักกิจข้าวเกรียบ
เฮ็ดเป็นบ่จังซี่เนาะ ถึกไฟแห้งไฟคอยดิ
ไปอุ้มกินเลยนี่
เกี่ยวหรือเปล่า
อยากกินเนี่ย
เอาอยากก็กิน
เอากินเลย
เย็นละติ
เอาสุกแล้วว่าทำนี่
โอ้ซุปเป็นใหม่เลย
เอา เอา
เอาเจ้ามาถือกล้องเบิ่งข่อยสิเฮ็ดเบิ่งว่าสิเป็นบ่
เอาอู้แตกแล้ว
ไปเคาะแห้งก็แตกกันตัว
แม่ เออ
แซ่บแซ่บลูกสาว <laughs> ข้าวเกรียบ เอิ้นเขาอีหยังก็ แถวบ้านเอิ้นขนมใบหูช้าง เอา หาเบิ่ง ก็สิลองเฮ็ดเบิ่ง
จริงไปไหนเนี่ยเอา
ห่อนอยู่ห่อนอยู่ห่อนอยู่
นี่โคจังซี่
ห่อนอยู่ จากก่อน ไปสิ
มันสิคือกับข่อยเฮ็ดบ่เจอ ถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็ซื้อกินเด้อเจ้า
เดี๋ยวเขาเห็นให้
ก็สิว่าจังซั่นล่ะสิว่าเฮ็ดเองคือสิบ่ได้กินดอก
บ่ผ่านเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นเอา พลิกซ้ายพลิกขวาตบๆแหน่จักหน่อย
ตบมันก็แตกตัวเนาะ
บ่แตกมันกำลังอ่อนๆอยู่
บ่แตกจังไดเจ้าเฮ็ดคือจังแตกโอ้โอ้โอ้
<laughs> เก่งแฮงเก่งแฮง เก่งมาก เสียนแฮง
เจ็ดละเนาะ
ยามเว้าคนนี่คัก
เออ
เอ้ยเอา
ก็คือจังซี่ล่ะเนาะ
บ่เห็นมันตึง
เอากับบานในเท่านั้นเอง
ใบหูช้างมันก็ต้องบานใหญ่กว่านี้
มันบานนี่ไง เออ
เอามามามาขอเฮ็ดเอง พอแล้ว แม่ฟ้าใสกินได้หลามหมดแล้วติ
เบิดละ
หมดแล้ว โอ้ยหมดแล้ว
ย่างบ่ทันคนกิน
ว่าสิให้แม่ฟ้าใสกินนำแน่
นี่เป็นตาแซ่บบ่ของแม่ เหลืองอุ้ยหุยบ่แม่นดำปื้อ
อย่างอื้อหุยอื้อหุย ดำดำ
เอา
พอพอพอ มามา
ได้กินใหม่กับ
เป็นหยัง หืม
ได้กินใหม่เท่ากับมันของผมเลย
คือกินไหวกันนั่นล่ะไฟแห้งบ่
พอดีไฟอ่อนบ่ได้ดอก
เอา ไปเลย
หอมอยู่
คนอยาก
เด็กน้อยอยากกินข้าวเกรียบ แล่นนำก้นแล้ว <laughs> มันฮ้อนอยู่ ให้มันเย็นก่อน นี่ค่ะ แม่ฟ้าใสก็รอกินอยู่นี่ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับข้าวเกรียบมื้อนี้เป็นของป้าเจี๊ยบเนาะค่ะ ก็จักว่าสิได้ให้คนกินบ่ดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนำก็บ่ทัน เด็กน้อยก็อยาก ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ